สวัสดีครับ ก่อนหน้า iOS 14 เวลาที่เราจะเพิ่มบัญชีอีเมลใหม่ ไม่ว่าจะเป็น Microsoft Exchange Microsoft Outlook Gmail iCloud หรือผู้ให้บริการอีเมลต่างๆ เพื่อใช้งานบน iPhone หรือ iPad ขั้นตอนที่เราต้องทำคือ การเปิดการตั้งค่า เลื่อนหน้าจอลงไป แตะคำสั่งรหัสผ่านและบัญชี แต่พออัปเดตเป็น iOS 14 ขั้นตอนต่างๆ เปลี่ยนไปจากเดิมเล็กน้อยครับ เพราะตอนนี้เมื่อเราเปิดเข้าไปในการตั้งค่าคำสั่งรหัสผ่านและบัญชี เปลี่ยนเป็นคำสั่งรหัสผ่านสั้นๆ และเมื่อแตะเข้าไป ก็จะแสดงบันทึกรายการรหัสผ่านแทนครับ ไม่มีหัวข้อสำหรับเพิ่มบัญชีอีเมลใหม่แล้ว ขั้นตอนมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อย แต่ก็สามารถเพิ่มได้ง่ายๆ เราไปดูวิธีกันเลยครับ ฝากเพื่อนๆกดปุ่มติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิป และอย่าลืมกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อให้ YouTube แจ้งเตือนทันทีที่มีคลิปใหม่ๆด้วยครับ วิธีการเพิ่มบัญชีอีเมลใหม่ใน iOS 14 ทำได้ง่ายๆครับ ในหน้าจอ Home แตะไอคอนการตั้งค่า เลื่อนหน้าจอลงไป แตะ Mail หรือแตะรายชื่อ หรือแตะปฏิทิน หรือโน้ต หรือเตือนความจำก็ได้ครับ ชอบอันไหนเลือกอันนั้นได้เลยครับ ในหน้าจอแสดงรายละเอียดการตั้งค่า เพื่อนๆจะเห็นคำสั่งบัญชี ให้แตะเลือกได้เลยครับ จากนั้นแตะเพิ่มบัญชี แล้วเลือกผู้ให้บริการอีเมลที่ต้องการใช้ แล้วทำการตั้งค่าต่างๆ ตามที่แสดงบนหน้าจอได้เลยครับ ในตัวอย่างนี้ เช่น ถ้าต้องการเพิ่มบัญชี Gmail ให้แตะ Google ในข้อความถามยืนยัน แตะดำเนินการต่อ จากนั้นป้อนอีเมล เบอร์โทร และรหัสผ่านบัญชี Gmail ของเพื่อนๆ แล้วทำตามขั้นตอนต่างๆ ที่แสดงบนหน้าจอได้เลยครับ เพื่อนๆที่ต้องการเพิ่มบัญชีอีเมลใหม่ เพื่อใช้งานใน iOS 14 สามารถทำตามขั้นตอนต่างๆ ได้ง่ายๆ ตามคลิปนี้เลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ